ทุกคนเดี๋ยวเฮาจะให้เม่ของเฮาเปิดคนซิมว่ารถซัดจะเป็นยังไงเนาะแพแดนเ <laughs> ซฟของเฮาวนะทุกคนไปให้เราวซิมมึงนะทุกคนไปซิมเลยโอเคซิมเลยตักคำใหญ่ๆเลยเราต้องเข้มท <laughs> ี่ไหนรถซัดแชปเฮ็ดที่ตั๋วจัง อร่อยอร่อยอ๋ออร่อยเออมีซับไทยทุกคนเนาะพวกแต่หน้าตาละหน่าจะแซ่บแหงแล้วทุกคนเออมาเด้อทุกคน สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในสองสังคมืองลาวคนเก่าคนเดิมเล้ทุกคนตอนนี้ก็คือเท่ากับอยู่ที่หลังบ้านนั่นเองนี่ตอนนี้ก็คือเท่ากับบกอันนั้นเนาะไม้ขอเนาะเกี่ยวประมาณนี้เขาจะไปเกี่ยวไปเกี่ยวอีกอย่างดีแค่แดนนี่นี่นี่มักปีผมเม็นหมกปีหมกกล้วยหมกปีหมกกล้วยทุกคนหมกปีตลอดเลยนี่กล้วยกล้วยตานี้ซึ่งเขาจะมาเฮ็ดเมนูอันนั้นเนาะทุกคน เมนูอย่างเฮาจะบอกนะว่าเฮาจะเห็ดเมนูอย่างนะทุกคนถ่าไปเบิ่งกันเพราะว่าเฮาก็จองไว้แล้วอันเป็นแบบวัตถุดิบอ่าลักๆแเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเ่าจะปิดอย่างก่อนอื่นเมื่อเฮาก็จะมาเมรเอากวายทานีกันนะทุกคนกวยตานีประมาณนี้เนาะไม่กระสันเกินทุกคน ปเฮเดเมนูเด็ดของของมือนีกันนะทุกคนไะนี่นะเฮากัดได้แล้วทุกคนแพนกล้วยตาน,นีเฮาจะมาเฮ็ดอีหอย่างกินกันเนาะมือนีเหน็นอะ <c oughs> ขอคืนเงินแปน๊บน่อยเนี่ยมันมือใน่นะทุกคนเพราะว่าเฮาก็มาเจอกันตอนคําเลยก็เป็นเวลาห้าโมงจะเข้าหกโมงนั่นเนองทุกคนนี่เหนื่อยเลย ก็ได้ทำนี้นะทุกคนเป็นมากน้อยเนาะจะเป็นกินยี่บ้อเลยก่อนอื่นเราจะไปเห็ุการณาจะให้ทุกคนเบิ่งวิวก่อนอันนี้ก็เป็นแบบหลังฝนตกนะทุกคนน้ำกระไหไหลทุกคนเลยวัอเสาร์นี้ก็ฝนตกแต่เลิกๆเลยประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ยังบอกเ้าเลนะทุกคนน้ำก็เริ่มไหลแล้วทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่เห็นบ่อน้ำขึ้นเลยทุกคนน้ำเต็มนะ ฝนตกหลายพดนะทุกคนอากาศกเ็เปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้ก็คือกําลังเจ็บคออยู่เนาะแต่กันยังสามารถวราได้อยู่นะทุกคนนี่นี่เมื่อนี้ก็เข้ากับมาเฮ็ดยูที่มาต่ําอ่าเมนูเด็ดเนาะมาเฮ็ดยูที่หลังมันพรวเลยนี่ยูยูเนาะวิวท้างี้กะจะเป็นวิวแบบทางนามีผูเขาผูพาทุกคนเดี๋ยวเขาจะให้เบิรงจะเป็นอีกอย่างเนาะ ดูให้เบอร์นนทุกคนแท้เดนอันนี้มาแมน่นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นขี้เหล่านั่นเองนะทุกคนจะเป็นขี้เหล่านั่นเองนี่แหละคือวัตถุดิบเนาะเด็ดเด็ดเลยที่ขาดอะไรนะทุกคนก็จะเป็นขี้เหล้าตำใส่กับกล้วยทนีนะทุกคนเครื่องปรุงก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็น้ำปลาประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเขาจะลงมือเลยลงลง,ลงมือตำกันเลยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือ คือน้ำลายแล้วบได้กินโดนเนาะนี่กลายหลายปีเติบที่บได้กินเนะ่ะเดี๋ยวเขาจะมาชิมเมืองนทุกคนโดนดนกินเถื่อนนี่ป้ายลงมือกันจ้าคนเขาก็ได้เวลาลงมือกันตามแล้วทุกคนนี่จะใส่หมักเพชรลงไป้า,ายเทนขาดอะไรนะทุกคนเป็นยาดีเนาะดีวัดดีไอดีเจ็บคอนี่ป้าแล้วก็ตามให้มันแรกๆก่อนแป๊บนึง นองนั่นเนี่ยนะตามตามตามให้มันแหลกๆเลยแล้วเราก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อให้มันต่ำสะดวกขึ้นให้มันบดดไปโดโดมาเนาะทุกคนนี่แ้วกาน,นี่วัตถุดิบของเราเป็นมะกรูดท่านี่เดี๋ยวเราจะซอยใส่เนาะ จบขอกใส่หนะทุกคนจะปาดใส่ใส่เถื่อจะกินจนอิ่มประมาณนี้นะมันนี่ไก่เอาประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เท่ากับตมัมนะทุกคนตัมให้มันเล็กเนากนะไมโดนแลยนะพอแล้วลเราก็จะมามใส่สิ่งที่สำคัญที่สุดนเนาะเราจะมาใส่สิ่งนี้นั่ก็คือที่เหล้านั่นเองทุกคน เป็นขี้เหล่านั่นเองสัวขี้เหลาเนาะว่าง่ายๆก็คือสัวขี้เหลานป้ายเดี๋ยวจะมาถอกสนนั่นี้เนาะวันนี้ก็คือปรุงในครกเลยทุกคนเอาประมาณใดก็ได้นะทุกคนตามแต่เ้าต้องการกินประมาณนี้สมมติว่า คนทัา้เข้ากันนะมัน,นอ่ะใส่อ,อีกจัะหน่อยที่เดิมแล้วหอก็จะมาผงนะทุกคนอันนี้ก็คือ,อยังบร่ได้ใส่อย่างเลยเนาะนอกจากเกลือที่ห่าตำส่บอกเผ็ดเนาะแล้วหอก็จะมาใส่ผงนวแล้วทุกคนนี่ผงนัวนอันนี้ก็คือแพ้เกลือแพ้่ผงนวทุกคนเ่ากะ ใส่หลายก็ได้เนาะเพราะว่ามันมันโบเค็มแล้วก็มันโบนวเลยทุกคนนะคะรักษาสุขภาพนะใส่พวกเดียวไปประมาณนี้ทุกคนเราจะมาใส่เกลือนเองใส่เกลือนอใส่ลงไปเลยเรต้องยานมาเค็มนะทุกคนแล้วก็คนให้มันเข้ากันชึบ อันนี้ก็คือเนื้อบ้านจิ้มน่ะทุกคนถ้าไผยมากปลาแดกข้าก็ใส่ปลาแดกลงไปใส่หมดเลยแล้วคนข้ากรบหู้ซึกว่ามันยังแบบบดจิตจาจนเละทุกคนเห็ดผงลงไป และสิ่งที่สำคัญเนาะเห็ดให้อันซัวที่เราของเข้าแซบขึน้นทุกคนก็คือเข้าคัา่วนั่นเองแล้วต็คนให้มันเข้ากันและขาดบอไดไนั่นก็คือนี่พักบัวหอมป้อมทุกคนนี่สลงไป ให้แดนหน้นาตาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะใส่ถ้วยกันเลย ตัวคิดเหของเฮาวกาเซตไปทีละร้อยนะทุกคนป้ายเดี๋ยวเฮาจะมาชิมกันเนาะแล้วก็ให้แม่ของเฮามาชิมนําว่ารสซาร์จะเป็นยังไงจะผ่านหรือบ่อนะทุกคนนี่แล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเฮาจะให้แม่ของเฮาเป็นคนชิมว่ารสซาร์จะเป็นยังไงเนาะแท้แดนเซฟของเฮาแล้วทุกคนป้ยายให้เราวชิมเ,นะ <laughs> เ,เมบิ่งนะทุกคนป้ายชิมเลย <c oughs> โอเคชิมเลยรักคำใหญ่ๆ <laughs> เลยเราต้ <laughs> องเข้มจริงๆนะรสซาร์ ฮิทตัวป่ะจ้าอร่อยอร่อยอ๋ออร่อยเออม yep. ีซอฟไทยทุกคนเนาะหนกแต่หน้าตาร์้าจะแซ่บแห้งแล้วทุกคนเออมาเด้อทุกคนแซ่บที่เราเนี่ยเถิงแร้ที่บริกินเถิงแล้วที่บริกินนะทุกคนต้มขมือของบริเฮ็ดมาเฮ็ดมาเน่ หลายปีแล้วที่บได้กินแ้วไหมเนาะถือว่าเป็นมืดมืดดีมืดมมสันวันดีไ,ไ,ด <laughs> ไปทุกคนไปกินด้องกันจ้าไปเดี๋ยวเขาจะมาลองชิงมแล้วทุกคนดเดี๋ยวเขาจะมาลองชิงมแล้วทุกคน ส้มนะทุกคนยามขำแชทตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณหกโมงจะเข้าเจ็ดโมง้วทุกคนเรากินส้มยามขำเลยเข้มบอกงี้แชทนะทุกคนแนชนมแนทมาเด้อมากินแล้กันนะทุกคนทำนี้ฮอตจะกินเพื่อฟซีเลยอขอมองให้เอฟซีจ้า กินอะลรเลยกินแท่งข้าวเลย <laughs> มดมันนี้เรากจะ,กกาะกมากินข้าวแล้ทุกคนนั่นไนะา้าจะกินอันสมแล้วกันอนเลยมันแต่ละทุกคน เจ๊ทุกคนบรรยากาศกันทีดีช่วงนี้กับอากาศเปลี่ยนหลายเลยทุกคนในห้องจะ่ในหนาวยู่ในตุลเอาจนปับ๊บโตมาทานเลยจนแบบตอนนี้ก็คือรู้สึกบมดบายไปได้ กับผมได้ทุกคนเพราะว่าเอาจาบน,น,นี่แต่จบแล้วทุกคนจะมาเฮ็ดต่ำต,ตอนขำๆเลยครับจะขำละเฮ็ดโมงหุโมงทุกคนกินสมเด็กเลยกินสมขำเลย <c oughs> เป็นนํำอากาศเนาะ กายมันค,คลึงๆแต่พวสชุดแบบเบ้อสบายเลยนะพวกชุคือแบบบ้สบายก็เลยแบบมาแก๊แก๊เกพชรห่างไกลแบบน, <c oughs> น,นึงอืมไอ้เองคือตื่นเลยอันนี้กัจะเป็นตับก้วยทานีนะทุกคนกับขี้เหล่าเนาะที่เมฆะโต้มเนาะเอาจจะเอามาตัดทันบนกระสรุนนี้มาสามารถเอาไปให้ตัดกันทุกคนดูแซ่บตัด ที่เหล่าก็จะจำใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวหมกนี้หมกมีพากหมกนี้เป็นหมกมีเน้น้อยนะทุกคนขนุนน้อยอนี้เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็หมกเดือดสามารถตัดใส่ที่เหล่าได้ทุกคนก็คือแซ่บแซ่บหรือว่บแซ่บเซฟ คล ol, like o, aquilo, ิปนี้ก็จะชอบแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไล์กดแชร์กดซับสไครต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปาาจินจ้าพบกันในคลิปต่อไปคลิปต่อไปเ่าจะไปเห็นเี่ยอะไารื้อที่ต่างๆทุกคนเส้นทางการเดินทางของเราแล้วก็การเก็ดอาหารของเราเนาะเราจะเก็ดอาหารไปเรื่อยๆมือของมือาเแบบนี้ายทุกคนพบกัณนะฮะคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย